สวัสดีนะคะเพื่อนๆของนานา วันนี้ เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์ สายแล้วนะคะ ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นมาวันนี้รับทรัพย์เลยนะคะ มาพบกับรุดสุด2ตัวบน2ตัวล่างกันนะคะ อันนี้สูตรนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครเล่นทันรีบเล่นเลยนะคะ รุด2ตัวบน2ตัวล่างค่ะ อันนี้จะเป็นของเว็บรวยนะคะ เว็บรวยวันนี้ใครที่รออยู่ เรามาดูซิว่า สูตรนี้คิดกันยังไง ไม่ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากลำบากใจเลยนะคะ ง่ายมาก อันนี้ก็จะมีอยู่ว่า ใช้รอบแรกเหมือนกันนะคะ รอบแรก ก็คือว่า3ตัวบน182 2ตัวล่าง75เราจะใช้2ตัวบนนี้ค่ะ8กับ2นี้เลข2หลักนี้ในการรูดรอบต่อไปนะคะ พอรอบต่อไปเราก็จะใช้2ตัวบนนี้รูดรอบต่อไปเรื่อยๆ อันนี้น้อยตามสถิติดูแล้วนะคะ วันนี้ดูมาแล้วก็คือ หลุดน้อยมาก นะคะ ยังไงเราก็เบาๆมือกันหน่อยนะ พอบอกว่าไม่ค่อยหลุดเลยหลุดน้อยมากก็ใส่กันเต็มที่อันนั้นไม่ใช่นะคะ <laughs> เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็8กับ2นะคะนี่เขียนไว้ให้นะคะ8 2ดูรอบต่อมาเข้าไหม นั่นนะคะ8เข้า2เด้งนะคะ โอเค เข้าใจเนาะไม่ยากเนาะไม่ต้องคำนวณอะไรเลยนะคะ ต่อมา85ค่ะ85เข้าไหม5เข้านะคะโอเคค่ะ45นะคะ45เข้าไหม4เข้า2เด้งเลยนะคะ โอเคยังไม่หลุดนะคะ ต่อมา84ค่ะ84เข้าไหม4เข้านะคะรับไปค่ะรัวๆนะคะ ใครอยากถอนรีบเข้าเลยนะคะตอนนี้ยังเข้าต่อเนื่องนะ ต่อมา46เขียนสลับกัน64 46อันเดียวกันนะเนาะ4เข้า6เข้านะคะ รัวค่ะ อันนี้ต่อมา94 94 9ก็เข้า4ก็เข้านะคะ2เด้งไม่ขาดทุนนะคะ ต่อมาค่ะ29 29เข้าไหมคะ9เข้านะคะเป็นยังไงมั่งคะ รับทรัพย์กันแต่เช้านะคะ ต่อมาค่ะ90นี่ค่ะหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ1รอบเราได้เยอะแล้วเนาะ โอเคค่ะต่อมา81นะคะ81เข้าไหมคะ81อ้าว ตายค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเรามาดูย้อนหลังกันได้นะคะ นะโอเค ก็ ยังไงเราก็ดู ฝากไว้หน่อยนะคะคลิปนี้เข้าอย่างต่อเนื่องนะคะหลุดน้อยมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะใครถูกใจไม่ถูกใจคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ต่อไปไปดูรุด2ตัวบน2ตัวล่างของ Lotto VIP นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ